ปกติเนี่ยทำงานตากแดดทุกวัน ฝ้านี่หนาเป็นปืดๆเลย แต่ดูสิคะเดี๋ยวนี้หน้าใสขึ้นมากๆ ฝ้ากระร่องแก้มอะไรก็ไม่มี เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยผิวคือกระชับมากๆ ใช้ต่อเนื่องมาสามขวดแล้วค่ะ พอใจในผลลัพธ์จริงๆค่ะ เซรั่มของเขาเข้มข้นไม่เหนียวเหนอะหนะ ตอนนี้หน้าใสขึ้นจนหลายคนทัก ก็มีแต่คนถามว่าไปใช้อะไรมา ทำไมช่วงนี้ดูหน้าใสขึ้น ป้าก็แนะนำตัวนี้แหละค่ะ เพราะว่าป้าใช้แล้วหาย ป้าเลยอยากแนะนำ เนี่ยดูสิคะ มือกับหน้าต่างกันมากๆ มือนี่เหี่ยวสุดๆเลย แต่หน้าตึงกระชับ ขอแนะนำเลยนะคะ ใครที่สนใจทักไปที่เพจได้เลย